กลับมาบ้านทั้งที ความใฝ่ฝันสูงสุด คือการมาหาหน่อไม้ รกนิดนึง เข้าได้ไหมนี่ ไม่รู้ว่าจะมีให้เราหรือเปล่า เดี๋ยว เอาตะกร้า มีพวงด้วย เจอแล้วหน่อแรก เจอหน่อที่หนึ่งแล้ว เจอหน่อที่สองแล้ว โอ้ย หน่อที่สาม มือใหม่ ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้แล้ว โอ้โห หน่ออ้วนๆ อวบๆ เลยจ้า อันนี้หน่อเล็กไป ยังไม่เอา คือตรงนี้มันติดสระน้ำ มาแล้วจ้า หน่อถัดไปของเรานะจ๊ะ สาม น่าจะได้แค่สามหน่อนะ ฝั่งนู้นไม่มีแล้วมั้ง หน่ออวบๆ เลยจ้า หน่ออวบๆ มีอีกไหม อันนี้รอยตัดไปแล้ว อ๋อ อันนี้เพิ่งขึ้น หน่อเล็ก ได้ไหม ดูก่อน เอาไว้ให้มันโตดีกว่า อันนี้เล็กเกินไป โอ้ย ได้แล้ว โยนไปก่อน โอ้ย เสื้อติด มาเรียวมากค่ะนี่ ค่ะ ดูปกติดูแบบว่าคลิปต่างชาติ คลิปที่เป็นแบบสาวไทยอะไรเงี้ย ไปเก็บหน่อไม้ เก็บเห็ดเนี่ย มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก็อยากเก็บบ้าง ได้มาสี่หน่ออวบๆ เลยจ้า ไผ่แบบนี้ที่บ้านจะไม่นิยมเอามากินกันนะคะ คือจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไร ไผ่ลวกค่ะ ไผ่เป็นแบบ ไผ่ไม้เอามาทำ เขาเรียกอะไรอะ เอามาทำร้าน ทำรั้ว ทำแบบไม้ค้ำอะไรค่ะ เราก็จะไม่นิยม กินกันนะคะ ที่บ้านจะกินแค่แบบหน่อใหญ่ๆเงี้ยค่ะ น่าจะไม่มีแล้วค่ะ มีแต่แบบ อันเพิ่งขึ้นใหม่เล็กๆอะไรนะคะ ก็จะปล่อยให้เขาโตไปก่อน เอาไว้ให้คนอื่นได้กินบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อเล็กๆอะไรค่ะ เราก็จะยัง ไม่ตัดมันไป รอบนี้มาก็น่าจะได้แค่แบบ สี่หน่อค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ ไม้ป้องใหญ่ อันนี้ที่แบบเขาเรียกอะไร ไม้ไผ่ที่เขาเอาแบบไปทำฝาบ้าน เอาไปทำข้าวหลามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียก ชื่อมันว่าอะไรนะคะ ใบมันจะใหญ่มากนะคะ คือจะมีบางหน้าที่แบบเราทำขนมลูกโยนนะคะ เราก็จะแบบ เอาใบไผ่อันเนี้ยค่ะ ไปห่อขนมลูกโยน เพราะว่า ใบมันค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ นะคะ ใบมันใหญ่มาก คือเวลาทำขนมลูกโยนนะคะ ปกติบางคนก็จะบอกว่า เฮ้ย ใช้ใบอ้อยใบอะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าที่บ้านเราจะใช้เป็นใบไผ่เนี่ยค่ะ เพราะว่ามันใบใหญ่มาก งามมากค่ะ อันนี้ต้นใหญ่มาก เห็นที่บ้านว่าจะตัดบ้างนะคะ เพราะว่ามันใหญ่มาก ก็สรุปก็คงได้แค่สี่หน่อเนี้ยค่ะ ก็พอค่ะ พอต้มจืดใส่กระดูกหมูนะคะ หม้อหนึ่งก็ กินแบบมื้อสองมื้อก็พอแล้วค่ะ